บ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี FC แสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านเนาะค่ะ
เพิ่นก็สิเทียมแล้วตัวเพิ่นเฮ็ดไม่เฮากินแหม
เอาเขาก็อยากถ่ายคนสวยเนาะ อันนี้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ไอ จากบ้านฮักน้องไม้เนาะค่ะพี่น้องน้องไม้วรัญญาจ้านี่ค่ะเพิ่นไอสั่งตรงมาว่าให้เฮ็ดลูกชิ้นเนาะค่ะนึ่งลูกชิ้นค่ะเต็มหม้อใหญ่เลยแล้วก็เฮ็ดยำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นว่า ยำรวมมิตรเนาะค่ะก็แล้วแต่เราจะเฮ็ดแบบว่าจะเอาอิหยังวัตถุดิบหยังใส่เนาะค่ะตามงบประมาณก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ค่ะน้ำจิ้มเจ้าขายใส่ถ้วย <laughs> เดี๋ยวฝากไว้เด้อนี่แน่พี่น้อง แม่ต้อมเนาะค่ะแม่ต้อมก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาอีกแล้วจ้า
ก็เลยบ่มีหม้องไว้
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวแซ่บแล้วก็อันนี้จะเป็นของทีมงานของเฮาจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นทีมงานของเฮาเบิ่งบรรยากาศในงานพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในงาน แต่ละคนเนาะค่ะ แต่ละคน ตอนนี้เนาะค่ะเริ่มงานก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เนาะค่ะเราก็ได้ให้ทีมงานเรามานั่งโต๊ะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็แขกคนก็จะหาทยอยนั่งเนาะค่ะ นี่คือบรรยากาศในงาน จ้า นี่พี่น้องน้ำก็มาค่ะน้ำมาเอาน้ำจ้ะค่ะพี่น้อง
ได้แล้วค่ะ
มาเอาน้ำ อันนี้นะคะเป็นของโต๊ะจีนนะค่ะโต๊ะจีน บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เอานั่งนี่ดอก นี่ค่ะ บรรยากาศในงานมื้อนี้เป็นมื้อฉลองเนาะพี่น้องเนาะฉลองให้ทีมงานของเราเนาะค่ะ เป็นมื้อฉลองจ้าก็จะมีการดื่มการกินฉลองกันเนาะพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ หลังจากที่เราเปิดงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็จะไปหัวหน้าเพิ่นก็จะปล่อยให้ทีมงานเราไลฟ์สดก่อนเนาะค่ะ ทีมงานเราขึ้นโชว์ก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นแขกรับเชิญที่เพิ่นมาเนาะพี่น้องแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จั่งม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะม่วนยาวกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำพร้อมพี่น้อง อันนี้คือน้ำของน้องนาริตะจ้า น้ำของน้องมะลิ น้องนาริตะเนาะค่ะแบรนด์ของเราจ้ะพี่น้องก็เปิดร้านน้ำแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องเจิมแล้วนะคะ เจิมแล้วค่ะ เป็นนมสดค่ะนี่ นมสดอร่อยหอมมันหวานเนาะค่ะพี่น้องตามใจชอบ นี่ค่ะโต๊ะนมๆค่ะพี่น้องโต๊ะนมๆหนุ่มๆนักดนตรี จัดกันเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะไปเลยจ้า จังใดก็ขอบคุณเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณบ้านฮักน้องไม้เนาะบ้านฮักของน้องวรัญญาเนาะค่ะที่จัดสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ
เช็คเช็คจีจีเช็ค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 
ยำรวมมิตรแล้วก็ ลูกชิ้นเนาะค่ะให้ทีมงานเราได้กินได้อิ่มหนำสำราญกันจำนวนเงิน
จี one
3,000 บาทเนาะค่ะพี่น้องอีหล่าบ้านนาก็ได้จัดให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็ให้ทีมงานเราได้กินกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเราจะมาเบิ่งบรรยากาศในงานอีกที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มทยอยกันมาเนาะค่ะนี่ค่ะบรรยากาศในงาน
สี่ two two one two
ร้านน้ำของเราขายดีมากๆเลย
two
โจโฮโล
two.
ค่ะร้านน้ำเรา เป็นคือจังไอ้เนาะพี่น้องเนาะเป็นคือจังแบบ ในงานบุญเนาะค่ะงานบุญงานฉลองใหญ่เนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณ บรรยากาศในงานค่ะพี่น้องพุ่นโต๊ะของบอสเราพี่น้องพุ่นโต๊ะของบอสเรา กำลังจะเปิดงานแล้วเด้พี่น้อง สาวสวยแม่ต้อยก็กำลังมาค่ะกำลังเดินทางมาแล้วค่ะ
แดนเซอร์เสร็จแล้วรีบทยอยออกมาเลยเด้อเวลาเรามันจะ late จะค่ำเด้อ
นั่งนี่เลย ฮะ จ้าสวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า
สวยแล้วออกมาเลยเด้อใครสวยแล้วออกมาเลยไม่ต้องถามมู
นั่งโต๊ะจ้าไปนั่งโต๊ะ ไปนั่งโต๊ะเลยจ้า ไปนั่งโต๊ะเลยจ้า
นักดนตรีมาให้ครบเด้
มานั่งใกล้ๆกันนี่นะ
อ เราบ่เหมิดอย่านอนเด้อนักดนตรีกับคอนวอยแดนเซอร์ กินได้นะครับวันนี้ดื่มได้ต้องมีสตินะครับ ใคร หย่องกันก็จะ
ไฟของเจ้าคือดับ
มีรถตู้สี่เหลี่ยมมารับนะคะ
น้ำมาแล้วใส่ เอา
แล้วก็ตรงปูนซีเมนต์ที่ลาดใหม่ห้ามเดินนะครับเพราะว่าเราเพิ่งลาดไม่กี่ชั่วโมงนี้ ห้ามยางเด้อพี่น้องเด้อแวมเมาหรือไปลงยางตื่นขึ้นมามีแต่ห้อยตีนเต็มมันบ่ไหวเด้ <laughs>
เวทีของเรา
ไล่เต็มข้อเบิร์ดสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะดีใจน้ำหลายๆนะครับจะได้การ สร้างผลงานนะครับในช่วงที่ ปิดวงนี้นะครับแล้วก็เปิดวงใหม่พี่น้องเขาได้เบิงยางตะการตานะครับน้องให้ผลงาน มีแต่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปมีแต่ผลงานปังๆร่ำร่ำรวยๆเพราะว่าสิเป็นทั้งด้านงานการแสดงเพราะว่าสิเป็นทั้งด้านธุรกิจค้าขายออนไลน์นะครับเนาะเพื่ออย่างเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงทีมงานน้องให้มีรายได้ แล้วก็น้องให้ทุกคนได้ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวต่อๆไป อันนี้บ้านหลังนี้มีแต่ความอบอุ่นนะครับเนาะขอบคุณพี่น้อง FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณพี่ๆที่เอ็นดูที่รักที่เมตตาทีมงานแสงทองฟินแลนด์เฮานะครับเนาะการจะได้การให้ฮักลูกหลานฮักทีมงานแสงทองฟินแลนด์จังสี่ไปตลอดเด้อนะครับจะได้กับพี่น้องมีความสุขหลายๆทั้งคุณก็ได้นะครับอวยพรในทุกท่านก็แล้วกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมจังใดก็ขอให้ บ้านแสงทองฟินแลนด์สั่งความสุขสั่งความมวลความซื่นให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ให้พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสุขุสุขคนวิเชียรเชลเลอร์ก็ถือว่าเป็นเพื่อนแพรวพราวเป็นอ้ายผู้ใหญ่บ้าน และก็เป็นพี่เป็นน้องในครอบครัวแสงทองฟินแลนด์นะครับผมขอให้ฮักครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ไปอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังไลฟ์สดจบเนาะค่ะพี่น้อง จ้า กินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวเนาะค่ะ ก่อนกลับค่ะ กินแตะน้ำเนาะค่ะพี่น้องกินแตะน้ำก่อนหลายบัดก็เลยต้องกินข้าวบัดค่ะ อ้าว
โอ้ยมาแล้วเป็นมาแล้วเป็น
พิเศษสาวเสื้อขาว